รู้กันไหมว่า Harley Quinn เคยถูกบำบัดจนหายบ้าด้วยนะ ฮาร์ลี่ดีใจสุดขีดที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นคนดีให้โลกเห็น แต่เธอก็ดันสร้างความโกลาหลโดยไม่รู้ตัว ด้วยการพาไฮยีน่าตัวโปรดไปเดินเล่น ชาวเมืองตกใจหนีกันกระเจิง แต่ฮาร์ลี่คิดว่าที่คนมองแปลกๆเป็นเพราะเสื้อผ้าของเธอ เธอเลยเข้าไปซื้อชุดใหม่ในห้าง เธอจ่ายเงินครบทุกบาท แต่ลืมเอาแท็กกันขโมยออก พนักงานเลยเรียกรปภให้มาขวางเธอ ฮาร์ลี่ตกใจหนักเลยเผลอเล่นงานรปภแล้วเปลี่ยนกลับไปใส่ชุดตัวตลก ฮาร์ลี่หนีออกจากร้านแล้วกระโดดขึ้นรถคันแรกที่เจอ ซึ่งบังเอิญเป็นของบรูซเวนและเวโรนิก้าแฟนของเขาดันนั่งอยู่ในรถด้วย ฮาร์ลี่ไม่ได้ตั้งใจจะลักพาตัวใคร เธอแค่ตกใจแล้วอยากหนีไปให้พ้นจากสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิง แต่เมื่อเธอขับรถออกไปก็กลายเป็นว่า เธอลักพาตัวลูกสาวนายพลจอมโหดไปซะแล้ว เมื่อข่าวถึงหูนายพลฟรีแลนด์พ่อของเวโรนิก้าเขาก็เรียกกองทัพให้ออกไล่ล่าฮาร์ลี่ทันที ฮาร์ลี่เลยพาเวโรนิก้าไปซ่อนตัวกับบ็อกซี่ อาชญากรที่เธอเคยช่วยงานมาก่อน แต่พอรู้ว่าเวโรนิก้าเป็นลูกคนรวย มันก็เกิดความคิดจะเรียกค่าไถ่แต่ฮาร์ลี่ไม่เห็นด้วย เพราะเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเวโรนิก้า เธอแค่อยากหนีไปจากเมืองเท่านั้น แต่ก่อนที่บ็อกซี่จะทำอะไรไปมากกว่านี้ แบทแมนกับโรบินก็บุกมาถึงพอดี เกิดการต่อสู้กันชุลมุน ฮาร์ลี่คว้าเวโรนิก้าขึ้นรถหนี แล้วบ็อกซี่ก็ไล่ตาม พร้อมกับกองทัพที่กำลังเปิดฉากยิงถล่มเธอจากอีกฝั่ง ระหว่างขับรถหนี เวโรนิก้าเริ่มเข้าใจว่าฮาร์ลี่ไม่ได้ตั้งใจจะลักพาตัวเธอเลย ฮาร์ลี่แค่ตกใจและซวยซ้ำซ้อน แต่ทันใดนั้นเองนายพลฟรีแลนด์ก็ขับรถถังโผล่มายิงถล่มเธอ สุดท้ายฮาร์ลี่จนมุมกลางถนนโครม เสียงชนดังสนั่น ไม่ถึงวินาทีต่อมาแบทโมบิลก็แล่นมาถึง คนขับทั้งหลายรีบลงมาดูซากอุบัติเหตุ ส่วนฮาร์ลี่ที่อยู่เหนือพวกเขาก็โยนเวโรนิก้าลงมาให้โรบินรับไว้อย่างพอดิบพอดี ก่อนปีนหนีขึ้นไปบนหลังคาตึก แบทแมนตามเธอไปและพยายามเตือนว่าเธอมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆ แต่ฮาร์ลี่หมดความอดทนจนระเบิดอารมณ์ออกมา ฉันพยายามแล้วแต่ทุกอย่างแม่งผิดพลาดไปหมด ในระหว่างที่เธออาละวาดเธอพลาดตกลงไปจากตึก โชคดีที่แบทแมนคว้าตัวไว้ได้ก่อน เมื่อทุกอย่างจบลง แบทแมนพาฮาร์ลี่กลับไปที่อาร์คแฮมอีกครั้ง ฮาร์ลี่ถามแบทแมนว่าทำไมถึงคอยดูแลเธอ ทั้งๆที่เธอเอาแต่สร้างปัญหาให้ตลอด แบทแมนตอบเรียบๆว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของเธอ ว่าลึกๆแล้วเธอก็แค่อยากมีชีวิตธรรมดาเหมือนคนอื่น ก่อนจากกันแบทแมนให้ของขวัญเธอเป็นชุดที่เธอซื้อไว้ แล้วพอเห็นเท่านั้นแหละฮาร์ลี่ก็ดีใจจนตัวลอย ก่อนจะเดินกลับเข้าห้องขังแบบ feel good สุดๆ